เจ๊ตรงยัง
อันนี้หนูแฮมสเตอร์ เดี๋ยวผมถ่ายอีกรอบหนึ่งกันนะขออนุญาตถ่าย ครับ อันนี้ กบนะครับ ที่เลี้ยงกบ นะครับ บ้านผู้ใหญ่หมู่8บ้านอาวุธ ตำบลตรึมอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ ผู้ใหญ่จะเลี้ยงเป็ดด้วย ครับ อันนี้ฝรั่งไร้เม็ด อันนี้เป็นผักคะน้า อันนี้กวางตุ้ง ผักชี อันนี้จะเป็นมะนาว นะครับ อันนี้เป็นมะกอก กอกน้ำ